ผู้ชมครับนักท่องเที่ยวจีนทะเลาะกันภายในร้านนะครับซึ่งเป็นไนท์คลับแห่งหนึ่งที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับทีนี้เนี่ยทางกลุ่มการ์ดของสถานบันเทิงดังกล่าวนะครับก็พยายามที่จะเชิญนักท่องเที่ยวที่ทะเลาะกันเนี่ยนะครับออกมาที่บริเวณนอกร้านแต่หลังจากนั้นยังไม่จบนะครับเขาออกมาทะเลาะกันต่อซ้ำยังไม่พอนะครับยังมีการขับรถไล่ชนกันสนั่นหวั่นไหวตำรวจก็เลยเรียกสอบปากคำแก๊งจีนทั้งสองกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วก็เตรียมเอาผิดทั้งสองฝ่ายพบว่าปมเหตุเนี่ยมาจากเรื่องหญิงสาวครับ
อืม
อ่ะไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันหน่อยอันนี้น่าจะเป็นด้านนอกของไนท์คลับนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะที่เห็นก็คือขับรถมาน่าจะขับมาแล้วก็พยายามที่จะ รุมทำร้ายกันแล้วก็มีการขับรถไล่ชนกันสนั่นด้วยโอ้โหมันก็วุ่นวายนะ
โอ้โฮ
ก็คงจะมีฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ต่างฝ่ายก็ต่างจะเมากันอยู่พอสมควร
อืม อืม
นะครับแล้วก็เนี่ยฮะก็มีหญิงสาวที่คงจะมาเที่ยวนะฮะที่ไนท์คลับแห่งนี้ก็เหมือนกำลังเดินออกมาเพราะว่าคือตัวผับมันกำลังปิดลงโอ้โหเนี่ยฮะก็เตะกันไปต่อยกันมานะคุณแนน
ค่ะ
วุ่นวายอยู่ที่บริเวณหน้าร้านแห่งนี้ก็น่าจะเป็นลานจอดรถนะฮะของไนท์คลับแห่งนี้เป็นลานกว้างๆเนี่ยฮะก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับโอ้โหก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายพอสมควร
ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเวลาประมาณตีสี่นะครับของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างนักท่องเที่ยวชาวจีนสองกลุ่มเหมือนเขาทะเลาะกันเองอะครับคุณผู้ชมมีปัญหากันแล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัวจึงนำมาสู่การขับรถไล่ชนกันไปมาบริเวณหน้าไนท์คลับแห่งหนึ่งพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับโดยการ์ดของไนท์คลับแห่งนี้ให้การกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาว่าช่วงที่คลับกำลังจะปิดเนี่ยจู่ๆนักท่องเที่ยวจีนทะเลาะวิวาทกันภายในร้านพวกตนก็เลยต้องเข้าไปห้ามศึกก็เป็นหน้าที่โดยตรงของการ์ดนะครับแล้วก็ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยออกจากนอกร้านไปทีนี้พอออกนอกร้านมาก็อย่างที่เห็นเลยต่อยกันยังไม่พอเนี่ยฮะก็ขับรถชนกันก็รถใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะคันหนึ่งเนี่ยคล้ายๆ Fortuner อีกคันหนึ่งก็คือเป็นทรงรถตู้
โอ้โฮ
โอ้โหอีกคันก็มาพุ่งชนซ้ำประมาณสามคันได้ไหมคุณแนน
ชนกันแบบนี้อืม อืม
เนี่ยฮะ
เนี่ย สาม คันค่ะ สาม คัน
เป็นรถเช่าหรือเปล่าเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่า
อา เนี่ยขับรถ โอ้โฮ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
อะไรจะหัวร้อนขนาดนี้อะโอ้โฮ
สุดจริงๆ
อืม
เนี่ยฮะไม่รู้กี่รอบจากภาพกล้องวงจรปิดหน้าไนท์คลับนะครับก็จะเห็นว่าแม้จะถูกเชิญออกไปนอกร้านแล้วแต่พวกเขานี่นะครับยังไม่จบก็ทะเลาะวิวาทกันต่อบริเวณลานจอดรถแล้วก็ลามไปถึงการซิ่งรถพุ่งชนอีกฝ่ายซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุให้คนไทยนะครับคนไทยก็เดือดร้อนไปด้วยเป็นพนักงานของไนท์คลับได้รับบาดเจ็บสี่คนแบ่งเป็นรองผู้จัดการร้านหนึ่งคนช่างไฟหนึ่งคนแล้วก็การ์ดของร้านได้รับบาดเจ็บสองคนนะครับ
อืม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนักท่องเที่ยวชาวจีน ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และร่วมกันพยายามฆ่า ข้อหานี้น่าจะหนักพอตัวอยู่เหมือนกัน แล้วก็เตรียมส่งเรื่องให้กับตำรวจตม.จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เพื่อดำเนินการในด้านที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
อืม
และระเบียบข้อบังคับของตม.ต่อไปนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าจะมีการเขาเรียกว่าเพิกถอนวีซ่าหรือเปล่า ต้องไปดูว่าเขาใช้วีซ่าประเภทไหนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
อืม บางคนเขามาทำงานอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ก็แบบนะหัวร้อนจริงๆอ่ะโอ้ทำไมแบบเห็นภาพที่วนรถมาแล้วก็ขับรถชนเนี่ยมันแบบ
อืม สุดจริงๆ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ
ใช่ครับเนี่ยฮะช่วงนี้ก็ถือว่าพีคจริงๆนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
<laughs> เออ อืม
เคสนี้ก็คือเป็นแก๊งชาวจีนนั่นเองครับ
ก็เป็นเรื่องนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวแล้วก็มีปัญหากันในร้านก็มีการ
อืม
มีการ์ดมา เอาตัวนักท่องเที่ยวมาก็นักท่องเที่ยวชาวจีนก็โทรตาม
อืม
เพื่อนมา แล้วก็มามีการทะเลาะวิวาทกันซึ่งกันและกันทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันมีการขับรถ
อืม
ไล่ชนกันก็ ในส่วนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไปแล้วแล้วก็จะดำเนินตามกฎหมาย วันนี้เดี๋ยวจะเรียกตัวมาแจ้งข้อหาเพราะรู้รู้ ข้อมูลมาแล้วใครเป็นใครแล้วก็มีการเก็บกล้องวงจรปิดไปแล้วตั้งข้อหาทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
แต่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสผู้อื่นคนได้รับบาดเจ็บ แล้วจมูกหักก็ถึงขั้นสาหัสแล้วก็ คงเป็นข้อหาพยายามฆ่าว่าขับรถไล่ชน ทั้งคู่คนที่ก่อเหตุทั้งคู่
อ๋อ
ทั้งสองฝ่าย